God Divine History เรื่องหอบาเบล เรื่องราวของพระเจ้าในหนังสือเยเนซิสบทที่ 11 ได้พูดถึงผู้คนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการสร้างเมืองและหอบาเบลให้มียอดสูงเทียมฟ้า น้องๆ ยังจำกันได้ไหมคะว่าณจุดเริ่มต้นพระเจ้าได้ทรงสร้างโลกที่งดงามและสมบูรณ์แบบที่สุดไว้เพื่อให้ทุกคนรับสุขโลกที่สมบูรณ์แบบนี้ไม่มีความโศกเศร้าไม่มีความเจ็บป่วยไม่มีความตายทุกสิ่งล้วนถูกสร้างมาดีมากพระเจ้าต้องการให้มนุษย์อยู่ในโลกที่งดงามและสมบูรณ์แบบนี้ตลอดไปแต่น่าเสียดายที่มนุษย์ไม่ต้องการพึ่งพิงพระเจ้าอีกต่อไปแล้วพวกเขาเป็นกบฏไม่เชื่อฟังพระเจ้าเพราะถูกซาตานยุยงเมื่อทุกสิ่งในโลกนี้ผิดปกติโดยเริ่มเห็นผู้คนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลานเลือกสิ่งที่ผิดติดตามซาตานยกชูตัวเองเป็นศัตรูกับพระเจ้าปฏิเสธพระนามของพระองค์พวกเขาตกต่ำจนถึงขั้นไปกราบไหว้รูปเคารพดังนั้นพระเจ้าจึงตัดสินใจที่จะจัดการกับโลกนี้พระองค์ทรงต้องการให้เราเป็นหนึ่งคิดพูดทำสิ่งเดียวกันแต่น้องๆเห็นไหมคะว่าตอนนี้ทั่วทั้งโลกต่างก็พูดภาษาไม่เหมือนกันบางคนพูดภาษาอังกฤษสเปนแมนดารินฮินดูภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆอีกหลายๆภาษาแล้ววันหนึ่งผู้คนเหล่านี้ก็ตัดสินใจที่จะสร้างหอบาเบลซึ่งไม่ใช่หอที่สูงแบบทั่วๆไปแต่ต้องการสร้างหอที่ดีที่สุดสูงที่สุดในโลกเพื่อต้องการให้ผู้คนในโลกนี้ยอมรับว่าพวกเขามีชื่อเสียงและเก่งขนาดไหนพวกเขาได้ประกาศที่จะเป็นกบฏต่อพระเจ้าต่อต้านพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระองค์น้องๆลองคิดดูนะคะว่าน้องๆเคยทำตัวโดดเด่นเพื่อให้คนอื่นยอมรับว่าเราทำได้เราเก่งเราฉลาดเราต้องการกลายเป็นคนสำคัญของเพื่อนๆในกลุ่มบางครั้งน้องๆอาจจะอธิษฐานพึ่งพิงพระเจ้าแต่บางครั้งน้องๆก็ไม่อยากจะอธิษฐานพึ่งพิงพระเจ้าแต่กลับทำด้วยกำลังความสามารถของตัวเองไม่ต้องการที่จะถวายสง่าราศีแด่พระเจ้าเลยเหมือนกับคนเหล่านี้ที่ได้สร้างหอบาเบลให้สูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้นกว่าหอหรือตึกอื่นๆที่อยู่รอบๆน้องๆจำไว้นะคะว่าแม้ว่าพระเจ้าต้องการให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ในการทำสิ่งนี้แต่พระองค์ก็ไม่ทรงพอพระทัยที่เห็นเราเย่อหยิ่งจองหองไม่ยกย่องพระนามหรือให้เกียรติพระเจ้าเลยน้องๆรู้ไหมคะว่าพระเจ้าเป็นผู้เริ่มต้นสร้างทุกสิ่งรวมทั้งมนุษย์อย่างเราพระองค์ทรงสร้างให้เรามีสมองที่ฉลาดปราดเปรื่องสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ทำสิ่งต่างๆตามความฝันของเราพระองค์ทรงประทานมือให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆมากมายไม่มีขีดจำกัดจริงๆแล้วเราไม่สามารถทำสิ่งใดตามลำพังของตัวเราเองได้เลยน้องๆเห็นไหมคะว่าคนเหล่านี้สร้างหอสูงเพื่อโอ้อวดหรือยกชูตัวเองพวกเขาต้องการมีชื่อเสียงโดยไม่มีพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยดังนั้นพระเจ้าจึงตัดสินใจหยุดการกระทำของพวกเขาพระองค์ทรงเสด็จมาพิพากษามนุษย์ที่เป็นกบฏเหล่านี้ทำให้พวกเขาแตกแยกกันและเกิดความสับสนผู้คนกระจัดกระจายไปไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้อีกทั้งยังมีภาษามากมายเกิดขึ้นจนวุ่นวายไปหมดหลายคนไม่สามารถพูดภาษาเดียวกันได้จึงทำให้เกิดความคิดและความเห็นที่แตกต่างกันพูดกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจกันเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่องพวกเขา จึงเลิกสร้างเมืองและหอบาเบล จากนั้นก็พลัดพรากจากกันกระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดินโลก แต่ข่าวดีก็คือ พระองค์ไม่ต้องการให้เราสร้างหอบาเบล เพราะวันหนึ่งพระองค์ต้องการที่จะเสด็จมาหาเรา เพื่อให้เรามีการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้อง มีความเป็นหนึ่ง มีความคิดเดียวกัน มีความเห็นอย่างเดียวกัน มีปากเดียว พูดสิ่งเดียวกัน พระองค์ต้องการให้พระประสงค์หรือความตั้งใจดั้งเดิมของพระองค์สำเร็จเป็นจริง นี่คือเรื่องราวของหอบาเบล น้องๆ คะ พระเจ้าได้ทรงสร้างโลกนี้ให้สวยงามและสมบูรณ์แบบ สุดท้ายแล้วมนุษย์ก็ตกต่ำทำให้โลกนี้ยุ่งเหยิง แล้วพระเจ้าได้จัดการกับโลกนี้อีกครั้ง คำถามนะคะ 1. มนุษย์ได้ทำอะไรที่ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัย คำตอบ สร้างเมืองและหอบาเบล ข้อ 2 เพราะอะไรพวกเขาจึงสร้างหอบาเบล คำตอบ เพื่อต้องการให้ผู้คนยอมรับว่าพวกเขามีชื่อเสียงและเป็นคนเก่งโดยไม่พึ่งพิงพระเจ้า ข้อ 3 พระเจ้าได้ทรงจัดการโลกนี้อย่างไร คำตอบ พระเจ้าทรงทำให้พวกเขาแตกแยกกันและเกิดความสับสนไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ พูดกันคนละภาษาคุยกันไม่รู้เรื่อง และพวกเขาก็หยุดสร้างหอบาเบล 4. เราจะปรับใช้เรื่องนี้กับประสบการณ์ของเราอย่างไร คำตอบ ให้เราตระหนักว่าพระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นมา ถ้าเราไม่มีพระองค์แล้ว เราก็ไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลย ดังนั้น ไม่ว่าน้องๆจะทำสิ่งใด เราจำเป็นต้องอธิษฐานพึ่งพิงพระเจ้าอยู่เสมอ